ข่าวจราจรสวพ FM91 Trafficpro ร่วมส่งความสดชื่นโดย น้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชคัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ หน้าหนึ่งเช้านี้สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ และสลากออมสินพิเศษ 1 ปีรางวัลเดียว เปลี่ยนชีวิตคุณกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เวลาของข่าวหน้าหนึ่งนะคะ คุณวิภาวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
ค่ะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะเราจะเริ่มที่ข่าวของท่านนายกนะเมื่อวานนี้ หารือกับทางยูเนสโกเกี่ยวกับการหนุนใช้ AI อย่างมีจริยธรรมค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะพบหารือกับนางโอเดรอาซูเล่ค่ะผู้อำนวยการใหญ่องค์การยูเนสโกในการโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยนะเพื่อเข้าร่วมประชุม The Third UNESCO Global Forum on the Ethics of AI นะ 2025 นะคะทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็หารือเกี่ยวกับการส่งเสริมการศึกษาด้านเทคโนโลยีและ AI นะโดยท่านนายกเนี่ยก็กล่าวถึงนโยบายของรัฐบาลค่ะที่มุ่งจะพัฒนาทักษะในสถาบันการศึกษาของไทยนะรวมถึงให้ทุนเยาวชนไทยเนี่ยไปศึกษาต่างประเทศนะคะซึ่งเห็นต่างพ้องว่าการศึกษาเป็นหัวใจสำคัญในการเตรียมคนสำหรับโลกดิจิทัลและ AI ในอนาคตนอกจากนี้ยังมีการหารือเกี่ยวกับการส่งเสริมบทบาทสตรีในสาขาวิทยาการข้อมูลและ AI นะก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าสู่สายอาชีพด้าน AI นะคะแล้วก็ STEM เนี่ยมากขึ้นนะคะโอกาสนี้ทางผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกก็ชื่นชมการผลักดันนโยบาย Soft Power ของไทยผ่านวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะพร้อมแสดงความยินดีร่วมมือกับรัฐบาลไทยค่ะผ่านสำนักงานของยูเนสโกในกรุงเทพนะได้มีการเชิญท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเยือนสำนักงานใหญ่ยูเนสโกณกรุงปารีสในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ
ตรวจสอบกับศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ล่าสุดคือ 6 นาฬิกา ไม่พบกลุ่มฝนในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ ยังไม่เจอฝนตกที่ไหนนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยเริ่มต้นที่ 28 องศาเซลเซียสค่ะ คุณกีตาร์ต่อเลยนะคะ
ได้ค่ะไปอีกข่าวหนึ่งเป็นกรมอุทยานเขาสนธิกำลังนะรวบผู้ค้าสัตว์ป่าพบของกลางเพียบเลยนะคะเตรียมจำหน่ายหลายรายการนะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีการสนธิกำลังกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเข้าไปทลายเครือข่ายลักลอบค้าซากสัตว์ป่าบริเวณจุดผ่อนปรนจำป๋องนะคะอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนติดกับสปป.ลาวค่ะไปเจอของกลางเนี่ยเป็นซากสัตว์ป่าหายากจำนวนมากนะพร้อมคุมตัวผู้ต้องสงสัยชาวลาว2รายเพื่อสอบสวนขยายผลนะคะจากการเข้าไปตรวจสอบเนี่ยเจอ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพบซากสัตว์ป่าจำนวนมากเตรียมที่จะนำไปจำหน่ายนะประกอบด้วยเม่นใหญ่2ตัวนะมีซากตะกวดนะคะหรือแลน1ตัวซากหมีขอนะคะแล้วก็ซากเม่นยักษ์นะรวมไปถึงซากเก้งนะรวมน้ำหนักของกลางทั้งหมดเนี่ยประมาณ101กิโลกรัมค่ะทางเจ้าหน้าที่มีการคุมตัวผู้ต้องสงสัยเป็นชาย1คนแล้วก็หญิง1คนซึ่งเป็นชาวลาวนะเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมถึงกระบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าข้ามชาตินะคะขณะที่ซากสัตว์ป่าของกลางทั้งหมดนะมีการส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.เวียงแก่นและประสานด่านกับการสัตว์เชียงรายกรมปศุสัตว์เพื่อนำไปทำลายด้วยเตาเผาซากสัตว์ตามระเบียบต่อไปค่ะ
วันที่ 26 มิถุนาเวลา 5:44 น.กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเหตุแผ่นดินไหวขนาด 3.1 ลึก 10 กิโล อยู่ในพื้นที่ของเมียนมาค่ะคุณผู้ฟัง ศูนย์กลางห่างออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ 291 กิโลเมตรยังไม่มีรายงานผลกระทบที่มีต่อประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ไปต่อที่ข่าวของปปส.หรือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะเมื่อวานออกมาเผยเกี่ยวกับยอดผู้ใช้กัญชาแล้วก็พืชกระท่อมนะคะเมื่อวานนี้นำโดยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะเลขาธิการปปส.นะคะเปิดเผยกรณีที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมหรือกัญชาพุทธศักราช 2568 บอกว่าทางสำนักงานปปส.ได้ติดตามสถานการณ์และรวมไปถึงศึกษาวิจัยเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆในไทยของเราตั้งแต่ปี 44 จะประเมินวิจัยแบบนี้คุณผู้ฟังทุกๆ 3-4 ปีค่ะจากผลการศึกษาข้อมูลเนี่ยเมื่อปี 62 นะซึ่งขณะนั้นนะกัญชาและพืชกระท่อมเนี่ยยังถูกจัดเป็นยาเสพติดนะพบว่ามีผู้เสพติดกัญชาประมาณ 350,000 คนนะคะแล้วก็ผู้เสพติดพืชกระท่อมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 คน คราวนี้ต่อมาในช่วงปี 64 ถึงปี 65 พอรัฐบาลมีนโยบายปลดล็อกพืชกระท่อมและกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดเนี่ย พบสถิติว่ามีจำนวนผู้ใช้เพิ่มขึ้นอย่างมากนะโดยจากการสำรวจในปี 2567 เพราะว่ามีผู้ใช้กัญชากว่า 700,000 คนค่ะและมีผู้ใช้พืชกระท่อมเนี่ยมากถึง 1,300,000 คน ทั้งนี้การดำเนินมาตรการต่างๆเกี่ยวกับกัญชาและพืชกระท่อมเนี่ยถือเป็นเรื่องของรัฐบาลส่วนสำนักงานปปส.เป็นหน่วยงานของรัฐพร้อมปฏิบัติตามนโยบายมีหน้าที่จัดทำข้อมูลเชิงวิชาการนะคะเสนอข้อเท็จจริงว่ากัญชาและพืชกระท่อมนะหลังปลดล็อกจากยาเสพติดเนี่ยมีผู้มาใช้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ
ดู ตรงนี้หน่อยนะคะ จริงๆมันก็ ไม่อยากจะพูดถึงมันสักเท่าไหร่เพราะว่ายังไงมันก็แพงอยู่เหมือนเดิม น้ำมันลดราคาหลังจากสัปดาห์ที่แล้ว นะคะขึ้นไป80สตางค์ต่อลิตรวันนี้ลดราคา50สตางค์ต่อลิตรอันนี้กลุ่มเบนซินนะคะแล้วก็แก๊สโซฮอล์ค่ะ
ไปดูเกี่ยวกับเรื่องที่จะมีการชุมนุมในวันที่ 28 มิถุนายนนี้กันบ้างนะคะคุณผู้ฟังเมื่อวานนี้ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจโทอัชยนต์ไกรทองเปิดเผยบอกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้เตรียมพร้อมในการดูแลบริหารจัดการชุมนุมสาธารณะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายน 2568 นี้บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะก็มีการขอความร่วมมือจากผู้ชุมนุมเนี่ยให้ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกภายใต้กรอบของกฎหมายนะเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อประชาชนแล้วก็การใช้พื้นที่สาธารณะนะคะ สำหรับการดำเนินการในภาพรวมนะคะทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็จะเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักในการบริหารจัดการชุมนุมนะบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราช 2558 เน้นย้ำใช้แนวทางการเจรจาพูดคุยและทำความเข้าใจกับผู้จัดการชุมนุมนะคะเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการใช้สิทธิเสรีภาพกับการรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะแล้วท่านก็ยังเผยต่อว่า ได้รับหนังสือแจ้งการชุมนุมเรียบร้อยแล้วนะคะมีการประสานผู้จัดการชุมนุมรวมถึงและทางฝั่งตำรวจเองเนี่ยก็จะมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ 1,200 นายนะดูแลในด้านต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นรักษาความปลอดภัยนะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรการสืบสวนเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ได้สั่งหน่วยสืบสวนในทุกกองบัญชีกำกับดูแลความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะมีการจัดตั้งจุดตรวจคัดกรองบุคคลและยานพาหนะในเส้นทางจราจรหลักรวมไปถึงบริเวณสถานีรถไฟฟ้าเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลที่อาจจะไม่หวังดีหรือมีเจตนาก่อความไม่สงบค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้ ขอเชิญร่วมงานมหกรรมผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษา เขาจัดมาแล้วนะคะจะเป็นวันสุดท้ายคือ29มิถุนาคือวันอาทิตย์ ที่ลานคนเมือง ส่งเสริมอาชีพนักศึกษาและกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน นะคะงานมหกรรมผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษาและศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ครั้งที่3จัดขึ้น 23-29 มิถุนา 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนานที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า ก็จะมีการฝึกอาชีพวิระยะสั้น ถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ฟรีกิจกรรมอบรมช่างซ่อมและบริการชุมชน การแสดงบูธออกผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษาและร้านค้าจำหน่ายอาหารเป็นต้นค่ะคุณผู้ฟัง โดย ทางกทม. โดยสำนักอาชีวศึกษากทม.ก็ได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงสถานประกอบการในการจัดกิจกรรมต่อยอดลักษณะด้านอาชีพเพื่อสร้างรายได้ และส่งเสริมให้มีการทำงานของนักเรียนซึ่ง กรุงเทพมหานครพร้อมสนับสนุนและจัดการที่เป็นประโยชน์และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าประชาชน ขอให้การจัดการครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายตั้งไว้ทุกประการ อันนี้ลานคนเมืองนะคะกรุงเทพมหานคร เช้าถึงค่ำเลย 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม งาน ผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษา และศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนมีสินค้าหลากหลายเลยนะคะ ก็ขอเชิญค่ะ คุณวิภาวรรณเชิญต่อค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวของกองทัพบกนะคะ ออกมายืนยันเกี่ยวกับเรื่องไม่มีนโยบายขอเรี่ยรายหรือขอรับบริจาคเงินและสิ่งของนะตามที่ปรากฏข้อมูลข่าวสารในสื่อสาธารณะคุณผู้ฟังระบุว่าหน่วยทหารกองทัพบกนะมีการไปขอเรี่ยรายหรือว่ารับการบริจาคเงินนะหรือสิ่งของจากภาคประชาชนหรือองค์กรต่างๆเพื่อนำไปมอบให้ทหารที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนนั้นนะทางกองทัพบกขอเรียนว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะคะโดยยืนยันว่าหน่วยทหารในกองทัพบกเนี่ยไม่มีนโยบายและการดำเนินการขอรับการบริจาคตามที่ปรากฏข่าวสารแต่อย่างใดเนื่องจากหน่วยทหารของกองทัพบกเขาได้รับการเบิกจ่ายสิ่งอุปกรณ์ตามระบบราชการได้รับการสนับสนุนจากหน่วยเหนืออย่างเพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจแล้วค่ะทั้งนี้หากประชาชนหรือหน่วยงานต่างๆมีความประสงค์จะร่วมส่งกำลังใจหรือแสดงน้ำใจด้วยการสนับสนุนสิ่งของจำเป็นให้แก่หน่วยทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยซึ่งขณะนี้มีผู้แสดงความตั้งใจเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะก็ให้สามารถติดต่อได้ที่จุดประสานงานนะคะมีทั้ง ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1พื้นที่กองทัพภาคที่2นะคะซึ่ง มีหลายจุดเลยค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังสนใจเนี่ยก็เข้ามาดูที่ทางเว็บไซต์ของทางสวพได้นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันในพื้นที่ส่วนกลางเองเนี่ยหรือทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อผ่านกรมกิจการพลเรือนทหารบกภายในกองบัญชาการกองทัพบกเขตพระนครกรุงเทพมหานครได้นะอีกช่องทางหนึ่งนะคะแล้วก็ทางกองทัพบกต้องขอแสดงความขอบคุณต่อทุกกำลังใจแล้วก็น้ำใจจากทุกภาคส่วนที่ส่งมายังกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพบกด้วยค่ะ
มาที่ เรื่องนี้นะคะ หลีกเลี่ยงเส้นทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ในวันที่28คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้มีการนัดชุมนุม นะคะกองบัญชาการตำรวจนครบาลแจ้งข่าวหลีกเลี่ยงเส้นทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันที่28มิถุนา ถนนพหลโยธิน นะคะ ก็ไม่ต้องผ่านเข้าไป ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยดินแดง1ออกไปยังถนนดินแดง กับรถหน้าปั๊มปตท.สนามเป้าออกไปพหลโยธินขาออกโดยซอยพหลโยธิน2พหลโยธิน5นะคะ ก็ อธิบาย ในวันจริงก็จะอธิบายให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ถนนดินแดงขาเข้าเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชปรารภตรงสามเหลี่ยมดินแดงเลี้ยวซ้ายเข้าซอยราชวิถี3เลี้ยวขวาซอยรางน้ำถนนพญาไทขาออกเลี้ยวซ้ายเข้าซอยโยธีมุ่งหน้าไปถนนพระราม6เลี้ยวซ้ายเข้าซอยโยธีแล้วเลี้ยวขวาซอยราชวิถี15เลี้ยวซ้ายไปแยกตึกชัยถนนราชวิถีขาออกปิดการจราจรตั้งแต่แยกตึกชัย อันนี้ตำรวจเขาก็เตรียมงานไว้แล้วนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำกับประชาชน หรือว่าอาจจะมีผิดแบบไปกว่านี้ก็เป็นได้ อันนี้แล้วแต่ม็อบแต่เราคงทำไม่ทัน ทาง เดี๋ยวนะคะทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตำรวจจราจรนี่แหละค่ะเกี่ยวข้องเต็มๆนะคะจะช่วยดูแลการจราจรทั้งจราจรในพื้นที่แล้วก็จะจราจรกลาง นะคะ ดู คนที่ผ่านไปแถวนั้นอาจจะไม่ได้รับความสะดวก ในการเดินทางหรือว่ายกเว้นภารกิจ แถวนั้นก็ได้ค่ะเป็นวันเสาร์ด้วยนะคะก็คงจะ ไม่เกี่ยวข้องกับรถส่วนหนึ่งพอสมควรแหละนะคะไม่ใช่วันเปิดเรียนไม่ใช่วันทำงานนะคะเป็นวันเสาร์ด้วย ก็ ความคืบหน้า นะคะการเคลื่อนไหวการเคลื่อนตัวอะไรต่างๆของกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่าจำนวนผู้ชุมนุมมากน้อยขนาดไหนก็ติดตามจากผู้สื่อข่าวของสวพ91ได้เลยนะคะ คุณวิภาวรรณค่ะเชิญต่อนะคะ
ได้ค่ะไปต่อกันที่ท่าอากาศยานภูเก็ตนะออกมาประกาศยกเลิกแผนเผชิญเหตุแต่ยังไม่ยกเลิกปิดพื้นที่นะคะยันปลอดภัยไม่กระทบเที่ยวบินเมื่อวานนี้ช่วงเวลา 19:55 น.หรือเกือบจะ 2 ทุ่มมาคุณผู้ฟังท่าอากาศยานภูเก็ตเปิดเผยว่าจากกรณีนะเมื่อช่วงบ่ายนะ 16:10 น.ที่ผ่านมาเนี่ยพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายวัตถุระเบิดซุกซ่อนอยู่ภายในรถจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้บริเวณลานจอดรถจักรยานยนต์ฝั่งอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะคะท่าอากาศยานภูเก็ตทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการยิงทำลายเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและประชาชนในพื้นที่เรียบร้อยแล้วตามแผนเผชิญเหตุของสนามบินค่ะอย่างไรก็ตามทางหน่วยพิสูจน์หลักฐานจะเข้าดำเนินการตรวจสอบรถคันดังกล่าวอย่างละเอียดต่อไปเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินการตามขั้นตอนทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยทางทปก.เนี่ยได้ประกาศยกเลิกใช้แผนเผชิญเหตุของสนามบินหรือ Airport Contingency Plan นะคะหรือ ACP บทที่4นะเป็นการตรวจพบสิ่งต้องสงสัยหรือวัตถุต้องห้ามกรณีตรวจพบในพื้นที่ของสนามบินเมื่อเวลา 19:08 น.ทั้งนี้ทางทปก.ก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่อการให้บริการเที่ยวบินและการดำเนินงานของสนามบินค่ะและขอความร่วมมือประชาชนเนี่ยงดเข้าใกล้บริเวณที่เกิดเหตุจนกว่าจะมีการประกาศยกเลิกการปิดพื้นที่นะคะแล้วก็ได้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยนะโดยการตรวจตายานพาหนะและบุคคลเข้าออกพื้นที่อย่างเข้มงวดมากขึ้นนะเพิ่มวงรอบชุดตรวจผสมในการเฝ้าระวังตรวจสอบความเรียบร้อยในเขตพื้นที่ท่าอากาศยานเพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยสูงสุดให้แก่ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการค่ะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทย โครงการพิเศษสายพระราม 3นะคะแจ้ง ขอปิดช่องทางด่วน บนถนนพระราม 2ขาเข้า แล้วก็ปิดช่องทางเข้าทางหลักบริเวณหน้าตลาดกรีนเดย์ไนท์ ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป เพื่อก่อสร้างผิวจราจรคอนกรีตและคอนกรีต barrier และเปิดช่องทางเข้าเส้นทางหลัก บริเวณ หน้า Index Living Mall โดยผู้ใช้ทางสามารถใช้ช่องทางเข้าทางหลักต่อไปนี้แทนทางหลักนี้แทน การทางพิเศษต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้และขอความร่วมมือผู้ใช้เส้นทางบริเวณดังกล่าวโปรดสังเกตป้ายเตือนสัญญาณจราจรต่างๆและปฏิบัติตาม เครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของท่าน นะคะปิด ช่องทาง เข้าช่องทางหลักถนนพระราม 2ขาเข้า ปิดช่องทางเข้าช่องทางหลักบริเวณหน้ากรีนเดย์ไนท์ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป เพื่องานก่อสร้างผิวจราจรคอนกรีต นะคะ โดยผู้ใช้เส้นทางสามารถใช้ช่องทางเข้า เส้นทางขาเข้า การทางพิเศษขออภัยในความไม่สะดวก ก็โปรดระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลางคืนวางปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะจุดนี้ ยังไม่มีกำหนดบอกนะคะว่าจะจบเมื่อไหร่ แต่เป็นวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป นะคะ วันจบไม่ได้แจ้งนะคะ ค่ะคุณกีตาร์เชิญค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่ ทำงานพิทักษ์ป่านะคะประจำหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่3หรือหมู่เกาะลันตาเนี่ยได้เข้าไปช่วยชาวประมงให้รอดชีวิตจากเหตุเรืออับปางกลางทะเลกระบี่ค่ะ ชื่อนายไพวันโพสีนะคะพนักงานพิทักษ์ป่าประจำหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ลันตา3คลองทรายบอกว่าไปพบชาวประมง2คนกำลังร้องขอความช่วยเหลืออยู่บริเวณเกาะปอดักซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเกาะไก่หลังจากรับแจ้งเนี่ยทางนายชัยพฤกษ์ได้สั่งการให้นายไพวันโพสีค่ะเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนซึ่งเป็นชาวประมงทั้งสองเนี่ยอย่างเร่งด่วนโดยในขณะนั้นเรือเร็วของหน่วยพิทักษ์อุทยานได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติภารกิจที่อุทยานหาดนพรัตน์ธาราอยู่ก่อนแล้วนะคะจากการสอบถามนายมัสสันแล้วก็นายธีรพัฒน์นะสองชาวประมงจากตำบลบ่อสีบ่อยาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เนี่ยเล่าว่าทั้งสองคนออกหาปลาตั้งแต่ 8 โมงถึง 10 โมงเช้าค่ะระหว่างนั้นเนี่ยคลื่นลมแรงจัดคุณผู้ฟังทำให้เรือหางยาวขนาด 23 ตัวพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบของพวกเขาเนี่ยจมลงในทะเลค่ะก่อนที่ทางนายไพวันโพสีและนายวัดวินัยกรันตันนะคะได้เข้าให้ความช่วยเหลือทั้งสองคนแล้วก็พาทั้งคู่เนี่ยขึ้นฝั่งที่ท่าเรืออุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีได้อย่างปลอดภัย ทางนี้ทางเจ้าที่ก็ฝากเตือนนะไปยังพี่น้องชาวประมงทุกคนนะคะให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหรือกิจกรรมทางทะเลโดยเฉพาะในช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวนค่ะหรือมีประกาศเตือนเรื่องของคลื่นลมแรงนะควรตรวจสอบพยากรณ์อากาศติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดก่อนออกทะเลเสมอนะคะ
รฟม.แจ้งปิดเบี่ยงการจราจรถนนประชาธิปกฝั่งขาออก บริเวณทางลงสะพานปกเกล้าถึงแยกบ้านแขก และฝั่งขาเข้าตั้งแต่แยกบ้านแขกถึงโรงเรียนศึกษานารี เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับขุดเจาะอุโมงค์สถานีสะพานพุทธ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะ อันนี้ ปิดเบี่ยงการจราจรถนนประชาธิปกฝั่งขาออก ทางลงสะพานปกเกล้าถึงแยกบ้านแขกและฝั่งขาเข้าแยกบ้านแขกถึงโรงเรียนศึกษานารี นะคะเตรียมเจาะอุโมงค์แล้วค่ะคุณผู้ฟังระหว่างวันที่ 25 มิถุนา จนถึง 31 กรกฎาคมตลอด 24 ชั่วโมง จัดการจราจร 2 รูปแบบคือจัดการจราจรแบบที่ 1 จันทร์ถึงอาทิตย์ ตี 4 ถึง 3 ทุ่ม 59 ผู้ใช้ทางฝั่งขาออกและฝั่งขาเข้าสัญญาณจะ สามารถสัญจรได้ฝั่งละ 2 ช่อง แล้วก็การจัดการจราจรรูปแบบที่ 2 จันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 22 นาฬิกาถึงตี 4 ของวันรุ่งขึ้นผู้ใช้ทางฝั่งขาออกและฝั่งขาเข้าสัญจรได้ฝั่งละ 1 ช่อง ทั้งนี้การปิดเบี่ยงจราจรเพื่อดำเนินงานดังกล่าวอาจทำให้ไม่ได้รับความสะดวกอันนี้แน่นอน นะคะขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะคุณกีตาร์มีต่อไหมคะ
มีเป็นข่าวสุดท้ายนะคะเป็นเหตุคนร้ายอุกอาจรัวยิงชายวัย
ค่ะ
51 ปีกระสุนเข้าที่หน้าและลำตัวเสียชีวิตกลางลานจอดรถห้างค้าวัสดุก่อสร้างที่เมืองกาญณ เวลา 19:25 น.ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีค่ะรับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันและมีผู้เสียชีวิตบริเวณภายในลานจอดรถของศูนย์ค้าปลีกวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งที่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลปากแรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะที่เกิดเหตุไปเจอกระบะฟอร์ดสีดำทะเบียนกรุงเทพมหานครจอดอยู่ในลักษณะประตูด้านคนขับเปิดพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายตรวจสอบเอกสารทราบชื่อก็คือนายสิทธิกรอายุ 51 ปี แล้วก็ตามร่างกายเนี่ยพบรอยกระสุนปืนประมาณ 9 นัดค่ะกระสุนบริเวณลำตัวใบหน้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและแพทย์เวรเข้าไปร่วมตรวจสอบจะมีการดำเนินการสอบสวนเพื่อติดตามหาผู้ก่อเหตุต่อไปค่ะ
อันนี้คุณจารุวัฒน์ แจ้งมาจากถนนแจ้งวัฒนะขาเข้า ตรงข้ามสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์แท็กซี่เสียหลักปีนฟุตบาทด้านซ้าย นะคะ ถนนแจ้งวัฒนะขาเข้าตรงข้ามสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์แท็กซี่เสียหลักปีนฟุตบาทด้านซ้ายนะคะ คุณกีตาร์ครบถ้วนนะคะข่าว
ครบถ้วนค่ะ
ค่ะนี่คือข่าวหน้าหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ตื่นมาให้กับไตตนะ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้ช่วงเวลานี้เรามาแบ่งปันกัน ถ้าหากว่าไม่ได้ฟังวันไหนก็ลองย้อนกลับไปฟังทาง YouTube ได้นะคะ FM91 Trafficpro เพราะบางทีบางท่านมีคำถามแบ่งปันกันมา แล้วก็เอ๊ะ เรา ตอบคำถามกันวันไหนนะ วันนี้จะมีการตอบคำถามของคุณจิ๋มจุ้ม ไม่ใช่จุ้มจิ๋มนะคะ คุณจิ๋มจุ้ม <laughs> เป็นนามแฝงค่ะก็ใช้กันได้นะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยากใช้นามแฝงในการแบ่งปันก็ยินดีค่ะคุณ จิ้มจุ่มนะคะคุณจิ๋มจุ้มสิเนาะคุณจิ๋มจุ้ม คุณจิ๋มจุ้มถามมาบอกว่ามีความลับที่อยู่ในใจ ไม่อาจจะเปิดเผยได้แต่ว่ามันอึดอัดมันต้องบอกใครสักคนอยากจะบอกใครสักคนเห็นไหม มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนที่เราคุยกันมาเลยค่ะว่าคนเราเนี่ยมันมีความอึดอัดนะเวลาที่มีความลับอะไรอยู่ในใจไม่ว่าความลับของตัวเองหรือว่าความลับของใครก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะบอกความลับอะไรใครไปเนี่ยต้องคิดให้ดีต้องเผื่อใจไว้ก่อนนะเพราะว่าเขาก็จะรู้สึกเหมือนเราเหมือนกัน นี่แหละค่ะถึงต้องบอกว่าฟังเสียงหัวใจนะคะหัวใจเราเนี่ยไม่ใช่หัวใจเต้นตึบตึบตึบนะอันนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรมันเป็นรูปมันเป็นรูปธรรมนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วใจที่ว่านี่มันเป็นนามธรรม คือใจมันมีหน้าที่ที่จะรับรู้มีหน้าที่ปรุงแต่ง มีหน้าที่เป็นเงานะคะที่รับรู้ไปเรื่อยแหละรับรู้ทุกอย่างทุกอาการ ของจิตเวลาเคลื่อนไหวมันก็จะมีการรับรู้อยู่ตลอดเวลาอันนี้ช่างมันเถอะนะคะ เราต้องฟังเสียงหัวใจเราฟังเสียงใจเราอันนี้ก็แล้วกันฟังเสียงใจเราดูนะคะฟังว่า เราเนี่ยใจเราก็เหมือนใจคนอื่นเหมือนกันเหมือนกันทำงานเหมือนกันนะคะเราอึดอัดกับความลับที่เรามีคนอื่นเขาก็อึดอัดกับความลับที่เขามีเหมือนกัน เราบอกความลับของเราไปเนี่ยคนอื่นเขาก็บอกความลับของเขาไปเหมือนกันนะคะความลับที่เขารู้มาจากคนอื่นเขาก็บอกคนอื่นต่อเหมือนกันนะคะ เราเลยได้ยินคำนี้ตลอดมาว่าความลับไม่มีในโลกเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นที่ ชวนกันว่าฟังเสียงใจดูเนี่ยนะคะทีนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะบอกความลับ แล้วบอกไปแล้วเขาไปบอกต่อแล้วเราทำใจไม่ได้เนี่ยหรือว่าถ้าเราทำใจได้แล้วก็บอกต่อไปเถอะนี่นะคะ เรามาลองอย่างนี้ดูมีนักจิตวิทยาคลินิก แนะนำอย่างนี้นะคะว่าลองใช้เทคนิคเนี่ยช่วยเรา เราจะไม่ได้ ต้องจมอยู่กับความลับของตัวเองนะคะคุณจิ๋มจุ้มลองใช้วิธีนี้ดูก็คือเขียนความลับเนี่ยลงในสมุดโน้ตส่วนตัวแต่ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะว่าใครจะมาเห็นสมุดโน้ตเรานี่หรือเปล่านะคะนั่นโอ้โหความลับทั้งแผงยกแผงเลย เขียนความลับลงในสมุดโน้ตบางคนเขียนค่ะเขียนเขียนแล้วก็อ่าน อ่านแล้วก็ทิ้งฉีกทิ้งเผาทิ้งอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ บางคนเขาก็เก็บเอาไว้นะคะเอาไว้เตือนใจตนว่างั้นเขียนความลับลงในสมุดโน้ตค่ะเป็นวิธีหนึ่งที่จะระบายออกไป ระบายออกไปเขียนอะไรก็ได้อันนี้เป็นวิธีที่ใช้กันมานานมากนะยังใช้กันได้อยู่เป็นวิธีที่คลาสสิกวิธีหนึ่งเลยนะคะ หรือหาอะไรอย่างอื่นทำ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงการ การที่เราจมจอมอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยไปหาอย่างอื่นทำบ้างเล่นดนตรีวาดภาพไป dance เดี๋ยวนี้เขามีอะไรนะ line dance นะคะไปเข้ากลุ่ม dance กันนะคะแล้วก็หรือบางที ทำสมาธิก็ดีเหมือนกันนะเราชวนกันบ่อยๆว่าสมาธินี่แหละล้ำเลิศเลยนะคะหรือบอกความลับถ้าไม่ไหวจริงๆมันยิบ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 อยู่เนี่ยนะคะบอกความลับนี้กับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง มีบางคนใช้ อย่างเช่นเป็นเรื่องขององค์กรเขาเป็นเรื่องราวของเจ้านายลูกน้องอะไรก็ว่าไปแล้วเขาก็เลือกไปบอกคนที่อยู่นอกองค์กรเขา นี่ไงเป็นเรื่องที่เราทำได้ค่ะและแน่นอนค่ะสิ่งที่เรียกว่าความลับนั้นมันย่อมสร้างความไม่สบายใจให้กับเราสำรวจตัวเอง มองดูใจของเราเองว่าสิ่งที่เรารับรู้มาเนี่ยมันมีประโยชน์ขนาดไหน มันทำให้เราเหมือนเก็บขยะไว้ขนาดไหนสำรวจตัวเองแล้วลงมือขจัดมันด้วยกรรมวิธีที่ว่ามานี้นะคะแล้วเราจะสบายใจขึ้น ตื่นมาให้ขอบคุณค่ะที่แบ่งปันนะคะวันนี้ลาพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ